สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน 2022 วันนี้บรรยากาศบนตลาด Cryptocurrency ก็มากับ Fear and Greed Index ที่ 11 เหมือนกับเมื่อวานนี้เลยนะครับ วันนี้เรามาย่อยกันสัก 3-4 ข่าวเบาๆนั้นเพื่อน ข่าวแรกจะมาพูดถึงข่าวที่วงการคริปโตพูดถึงกันเยอะเลยนะครับ ในเรื่องของ Solana Labs กับการเตรียมที่จะเปิดตัว Web 3 Smartphone นะครับ สมาร์ทโฟนตัวนี้มีขนาดหน้าจอ 6.67 นิ้ว มี LOED Display 12 GB RAM นะครับ 512 GB Storage Snapdragon 8 Plus Gen 1 Mobile Platform เตรียมที่จะเปิดตัวในไตรมาสที่ 1 ของปี 2023 ที่จะถึงนี้นะครับ ในราคาประมาณ 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ สามารถจับจองได้ที่ solanamobile.com โดยมีค่ามัดจำ 100 USDC นะเพื่อนๆ ก็เปิดจองเฉพาะคนที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และก็สหภาพยุโรปนะครับ เขาบอกว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้เนี่ยมีระบบ Built-in Hardware Wallet สะดวกสบายสำหรับการอนุมัติ Transaction มี Solana Pay นะครับสำหรับ Android มี Decentralized D-Apps Store ในนั้นด้วยนะครับ Decentralized D-App Store นะเพื่อนๆ ก็ Solana เขาบอกว่าตอนนี้ Web 3 มันใช้บนมือถือไม่ได้นะ มันไม่ compatible คนต้องใช้ Desktop แต่ว่า Solana Smartphone เนี่ยจะมาตอบโจทย์ตรงนี้ ทาง Solana ก็ยังมีแผนที่จะร่วมมือกับ DeFi Platform แล้วก็ NFT Marketplace อื่นๆด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาพัฒนาระบบนิเวศที่มันจะมารันบนสมาร์ทโฟนตัวนี้ โดยโปรเจกต์นี้ก็ยังได้รับการสนับสนุนจาก FTX Exchange อีกด้วยนะครับ ก็สรุปเป็น Android นั้นเพื่อนแล้วก็มี Solana Pay นะครับ พูดได้คำเดียวข่าวนี้เนี่ย ถ้ามันไม่มีวิกฤต Solend ที่เราพูดถึงเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ที่เขาโหวตว่าจะยึดกระเป๋าเจ้าหรือไม่ยึดกระเป๋าเจ้าเนี่ย ถ้าไม่มีวิกฤตนั้นนะเพื่อนๆ ข่าวนี้ผมเชื่อว่าอาจจะทำให้คนที่ถือเหรียญ Sol เนี่ยต้องใส่เข็มขัดนิรภัยได้นะครับ อาจจะมีแท่งเขียว 8 เมตร 16 เมตร 24 เมตรได้นั้นเพื่อน ทั้งนี้ถ้าผมซื้อ Solana Smartphone เนี่ย คือผมไม่แน่ใจว่าผมกล้าใช้ Hardware Wallet หรือเปล่านะครับ ข่าวนี้พอออกมาก็แน่นอนนะฮะ ชุมชนแบ่งเป็น 2 ฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็ตื่นเต้นกับข่าวนี้รอที่จะจับจองตัวนี้นะครับสมาร์ทโฟนตัวนี้ อีกกลุ่มหนึ่งก็เข้าไปแซวบอกว่า เอ๊ะแล้วมันจะล่มปี 6-7 ครั้งเหมือนกับ Solana หรือเปล่านะ แล้วถ้าโทรศัพท์มือถือระบบมันล่มเนี่ย จะ restart ยังไงนะครับ จะซ่อมที่ไหนก็มีคำถามเยอะเพื่อนๆ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ Solana เปิดตัวสมาร์ทโฟนที่มารองรับ Web3 เทคโนโลยีนะเพื่อนก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ต่อไปขอชมคุณ Charles Hoskinson นิดนึงเพื่อนๆ 2-3 วันก่อนผมพูดถึงการที่คุณ Charles Hoskinson จะไปพูดกับสมาชิกสภาคองเกรสนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็ฟังแก จนจบตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ คุณ Charles Hoskinson แกไปกล่าวสุนทรพจน์ในเรื่องของบล็อกเชนเทคโนโลยี ระบบนิเวศของ Cryptocurrency และเป้าหมายของแวดวง Cryptocurrency ให้กับสมาชิกสภาคองเกรส ส่วนตัวเนี่ย พูดจากใจเลยเพื่อนๆป๋า Charles แกพูดได้ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินคริปโต CEO พูดกับสภาคองเกรส คำพูดของแกทุกคำเนี่ยต่อให้คนที่เป็นล่ามเก่งๆเนี่ยก็ไม่สามารถแปลได้สวยงามและลงตัวเท่ากับคำพูดที่ออกมาจากปากแกเป็นภาษาอังกฤษนั้นเพื่อนไฮไลท์ของสิ่งที่แกพูดถึงนะครับแกพูดถึงข้อดีและข้อเสียของ Cryptocurrency ซึ่งปกติเดิมทีเนี่ยไม่เคยมีใครไปพูดถึงข้อดีและข้อเสียกับสภาคองเกรสส่วนใหญ่ไปถึงแล้วก็จะสาดกาวใส่สภานะครับแต่ป๋า Charles แกชี้ถึงจุดอ่อนจุดแข็ง และแกก็วิงวอนขอให้สภาคองเกรสเนี่ยมีขอบเขตที่ชัดเจนและเข้าใจถึงความละเอียดอ่อนของ Cryptocurrency ในเรื่องของการที่ภาครัฐเนี่ยจะไปตั้ง category ว่าไอเหรียญนี้มันเป็น commodity เหรียญนี้มันเป็น security นะครับหรือพูดง่ายว่าไอเหรียญนี้มันเหมือนหุ้นหรือว่าเหรียญเนี้ยมันเหมือนสินค้าโภคภัณฑ์ตรงนี้ป๋า Charles แกบอกว่าเราจะเอามาตรวัดที่มัน ผลิตขึ้นมาเมื่อ100 ปีที่แล้วเนี่ยเกือบ100 ปีที่แล้วมาใช้ตรงนี้ไม่ได้เพราะคริปโตเนี่ยมันเป็นคลาสใหม่มันเป็น asset class ใหม่ๆคือตรงนี้เนี่ยหลายคนมองไปทางเดียวกันว่าป๋า Charles เขาพูดแทน Ripple XRP นะครับ และแกก็ยังอธิบายถึงว่า governance คืออะไรนะครับแกอธิบายให้สภาคองเกรสเข้าใจถึงแก่นแท้ของ Decentralized Autonomous Organization หรือ DAO แกพูดได้ละเอียดแล้วเข้าใจง่ายมากๆเพื่อนๆในเรื่องของการที่มันจะมากระจายอำนาจให้เท่าเทียมกัน แล้วก็ยังพูดในเรื่องของ Metaverse ในเรื่องของ NFT นวัตกรรมใหม่ๆในวงการของเราเนี่ยแกบอกว่ามันไม่ได้ต่างอะไรจากวงการอื่นๆเลยในช่วงพัฒนามันจะต้องมี ในเรื่องของความผิดพลาดและทุกอย่างมันก็มีคุณและโทษ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นเนี่ยแกเห็นถึงจุดบอดที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ด้วย ความไม่ตั้งใจอุบัติเหตุหรือความไม่รัดกุมของ Developer อะไรประมาณนี้เพื่อนๆคือแกพูดแฟร์มากๆนะครับทำให้ สมาชิกสภาคองเกรสเนี่ยผมบอกได้เลยว่าบรรยากาศ ที่ผมฟังเนี่ย เขาชอบคุณ Charles Hoskinson พูดได้เลยนะครับ และแกก็ยังพูดถึงคนในวงการคริปโตเนี่ยป๋า Charles บอกว่าพวกเราทุกคนเนี่ยตระหนักถึงปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมและเรากำลังจะพัฒนาหลายๆอย่างเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษย์นะครับเราไม่ใช่กลุ่มคนที่เห็นแก่ตัวนะเราเข้าใจเราจะพัฒนาหลายๆอย่างให้มันแบบ มีประโยชน์ต่อโลกใบนี้อ่ะเพื่อนๆ แล้วก็อีกหลายๆอย่างเลยนะครับที่แกพูดที่ผมบอกได้เลยว่าผมไม่มีทางที่จะมาแปลให้มันสวยงามเท่ากับคำพูดที่ออกมาจากปากแกนะครับ คาดไม่ถึงจริงๆเพื่อนๆ คือ ตลอดเวลาที่แกพูดกับสภาคองเกรสนะครับ แกไม่ได้กล่าวถึง Cardano ไม่ได้อวยตัวเอง ไม่ได้อวยโปรเจกต์ตัวเองเลยแม้แต่คำเดียวนั้นเพื่อนตรงนี้ ถือว่าให้เกียรติแกตรงนี้เลยนะครับ ก็ใครที่ดูแล้วคิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆป๋า Charles กล่าวคำสุนทรพจน์นะครับกับสมาชิกสภาคองเกรส ถึงแม้ว่าวันนี้จะมีข่าวออกมาว่า คุณ Charles Hoskinson บอกว่า Vasil Upgrade เนี่ยมันต้อง delay มันต้องล่าช้าลงเพราะวิกฤต Terra Luna นั้นเพื่อน ก็ยังถือว่านะคำพูดของแกเมื่อวานเนี่ยล้างบาปทุกอย่างเลยเพื่อนแกพูดได้ดีมากๆนะครับ คิดไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปจะมาพูดถึง Harmony Bridge นะครับ มีข่าวออกมาว่า Harmony Bridge หรือสะพานที่เชื่อมต่อกับ L1 ของ Harmony เนี่ยเขาถูกแฮ็ก สร้างความเสียหายกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่การแฮ็กที่ใหญ่ที่สุดนั้นเพื่อน แต่แน่นอนวงการ Cryptocurrency นะแวดวง DeFi เนี่ย พอได้ข่าวนี้ก็ถอนหายใจกันทุกคนนะครับ ทาง Harmony เขาออกมาทวีตเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยทีมงานของเรากำลังรวบรวมข้อมูลเบาะแสต่างๆ เพื่อที่จะประสานงานกับหน่วยงานพิสูจน์หลักฐานของทางราชการ แล้วก็จะพยายามกู้คืนสินทรัพย์ที่ถูกแฮ็กไปในครั้งนี้นะครับ ก็หลายคนแน่นอนไม่พอใจตรงนี้เพื่อนๆ หลายคนเข้ามาทวีตตอบโต้นะบอกว่าหน่วยงานพิสูจน์หลักฐานของทางราชการเนี่ยน่าจะมาตรวจสอบ Harmony มากกว่าว่าคุณปล่อยให้ Security มันหลวมขนาดนี้ได้ยังไง หรือว่านี่มันเป็นผลงานของคนวงในนะเพื่อนๆ ก็มีการตั้งสมมติฐานไปต่างๆ นานานะครับ เพื่อนๆคิดยังไง Harmony ถูกแฮ็กบรรยากาศตลาดแบบนี้มาโดนแฮ็กอีกก็น่าเห็นใจนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไป ต่อไปจะมาพูดถึงคุณคริสเตียโน Ronaldo นะครับ ขวัญใจแฟนบอลของพวกเราหลายๆคนนะเพื่อนๆ ล่าสุดแกไปเซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับทาง Binance ในการทำ NFT Collection นะครับ โดยมีประกาศจาก Binance ว่าทางพี่ Ronaldo เนี่ย เตรียมที่จะเปิดตัว NFT Collection สุดพิเศษให้กับแฟนๆ ในเร็วๆนี้นะครับ ซึ่ง NFT Collection ของ Ronaldo จะขายบน Binance NFT Platform เท่านั้น ถ้าไปเจอที่อื่นไม่ใช่ของแท้นะครับ NFT Series ต่างๆของ Ronaldo จะเริ่มทยอยเปิดตัวในปี 2022 นี้ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนั่นเพื่อน ส่วนตัวผมมองว่าซูเปอร์สตาร์อย่าง Ronaldo เนี่ย คือมาจับมือกับ Binance ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่ ในเรื่องของ NFT นะเพื่อน แต่เนี่ย Binance คือ Crypto Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะฉะนั้น ผมมองว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกเป็นฝูงเพื่อนๆ คิดยังไงคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ เอาละวันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์ยังไงเดินทางไปไหนมาไหนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนั้นเพื่อน ก็บรรยากาศ แห่งการต้องดูกันต่อไปนะครับสำคัญที่สุดนะเพื่อนตั้งจิตให้ดีนะครับ อย่าไปเครียดมาก อย่าไปดูกราฟบ่อยนะครับ ถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตกันอีกนั้นเพื่อนเช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม